วันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเรามาอยู่กับนี่ฮะ Honda CR-V โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ถาดปูพื้นของ สาม ดี กันดูนะครับว่าใส่ไปแล้วเนี่ยจะแนบสนิทแค่ไหนจะสวยแค่ไหนและฟังก์ชันต่างๆในการพับเบาะยังใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แน่นอน CR-V นะครับเป็นรถขนาด เจ็ด ที่นั่งนะครับนั่งได้ สาม แถว ตรงนี้เป็นส่วนของด้านหน้าคนขับและก็คนนั่งนะครับตรงกลางชิ้นใหญ่ๆตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของเบาะแถวกลางและด้านหลังสุดครับที่เห็นเจาะช่องละเอียดละเอียดมีอยู่ สี่ ช่องย่อยๆก็เป็นเบาะแถวหลังสุดด้วยนะครับส่วนถ้าใครอยากจะได้แบบครบๆทั้งคันเลยนะครับตรงนี้เป็นออปชั่นเสริมครับเป็นถาดปูพื้นด้านหลังของ Honda CR-V คันนี้ครับถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่าจะเข้ารูปแค่ไหนวิธีการใส่เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยครับคุณผู้ชมฮะพรมเดิมๆของรถที่ให้มาจากโรงงานหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบแผ่นเรียบๆอย่างนี้แหละฮะนี่นะครับพอเวลาที่เรามีเศษหินเศษฝุ่นหรือว่าอะไรกระเด็นเนี่ยมันก็จะกระเด็นออกไปด้านข้างแล้วก็แทรกเข้าไปใต้พรมได้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นของ สาม ดี เองเนี่ยเขาก็จะมีการดีไซน์ครับเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าใส่แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเอาพรมของเดิมตัวนี้ออกก่อน พอเราใส่ถาดปูพื้นของ สาม ดี เข้าไปนะครับ ลองดูฮะแนบเนียนสนิทยึดเกาะแน่นนะฮะเวลาเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอันนี้ไม่มีขยับเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะแตกต่างจากพรมเดิมเห็นไหมฮะจะมีความสูงขึ้นมาตรงขอบตรงนี้เราจะยกไปทำความสะอาดเราก็ยกไปทั้งถาดเลยยกแบบนี้ นี่นะฮะ เศษ หินเศษฝุ่นต่างๆก็จะอยู่ในถาดตรงนี้ ทำความสะอาดง่ายมากครับในส่วนของแถวที่สามนะฮะคุณผู้ชมฮะลองดูนะครับ fitting ต่างๆลงตัวเป๊ะพอดีเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็จุดที่เป็นยึดเบาะนะครับของแถวที่สองทั้ง สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับการเย็บของเขานี่ลงตัวมากๆครับไม่ขยับเลยฮะดูแลรักษาง่าย ปกป้องพื้นผิวของพรมเดิมได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็ปิดเบาะครับ ลงล็อกเหมือนเดิมทุกอย่างครับผม ในส่วนของถาดปูพื้นด้านหลังนะครับของ สาม ดี นะฮะในรุ่น CR-V เราทำออกมาเนี่ยแบบนี้คือที่ใส่ด้านหลังนะฮะ CR-V เนี่ยจะมี สอง รุ่นนะครับเป็นรุ่นที่ ห้า ที่นั่งกับ เจ็ด ที่นั่ง ตรงส่วนนี้เนี่ยใส่ได้ทั้ง สอง แบบทั้ง ห้า ที่นั่งกับ เจ็ด ที่นั่งแต่แตกต่างกันตรงนี้ฮะถ้าหากว่าเป็น เจ็ด ที่นั่งเนี่ยเขาจะมีการพับเบาะ แบบนี้นะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้เนี่ยจะสูงขึ้นมานิดนึงเพราะว่าจะเป็นในส่วนของเบาะนะฮะแล้วก็จะมีร่องตรงนี้หน่อยหนึ่ง เวลาที่เราใส่ถาดรองตรงนี้เข้าไปของ สาม ดี เนี่ยมันก็จะดูเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยแล้วก็เวลาวางของก็จะปกป้องเบาะเดิมแล้วก็พรมต่างๆภายในรถได้ด้วยแต่ถ้าหากว่าเป็นตัว ห้า ที่นั่งของ CR-V ตรงเนี้ยนะฮะที่ถาดรองด้านหลังเราจะปูเรียบแนบไปกับพื้นเลยครับเพราะฉะนั้น CR-V แบบนี้ใส่ได้สองแบบก็คือ ห้า ที่นั่งกับ เจ็ด ที่นั่งครับ ใส่เรียบร้อยแล้วก็สวยงามลงตัวนะครับ เข้ามุมแนบสนิทเลยนะฮะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วย ยิ่งเป็นรถป้ายแดงแบบนี้นะฮะ ใส่เถอะครับ ยังไงถ้าหากว่าสนใจผลิตภัณฑ์ของ สาม ดี ก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะฮะ หรือว่าติดต่อได้เลยตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ